สวัสดีครับ กลับมาตามต่อครับผม อยู่กับช่อง YouTube เอส เค สอนรัติการเช่นเคยครับผม อี พี สองครับ มาชมเจ้า KOMATSU ตีป่าต่อครับผม เคลียร์ลิงถมที่ครับผม ถมที่ครับผม สระลึกประมาณสามเมตรครับ สระเก่าครับผม ถมระดับทางครับ เนื้อที่ประมาณสามงานนะครับผม งานชั่วโมงครับ ใช้โหมด S ครับผม ถ้าโหมด H นี่เสียงเครื่องจะเปลี่ยนมากครับผม เทอร์โบทำงานเต็มที่ครับ ถ้าโหมด H โหมดธรรมดาครับผม ประหยัดน้ำมัน บ่เป็นตะลมบ่ล่ะพะยังงา เฮ็ดไปกูถีบเด้อ สามงานครับ เกือบหนึ่งไร่ครับผม พื้นที่ที่จะถมพรุ่งนี้ครับ หกคันครับพรุ่งนี้ รอชมครับผมว่าเจ้ากล้วยหอมจะตักทันไหมครับ วิ่งประมาณ ไปกลับประมาณ หนึ่งโลครับผม วิ่งไม่ไกลครับผม รีบทำรีบเสร็จครับผม หกคันน่าจะทันอยู่ครับ งานเที่ยวครับผมไม่ใช่งานเหมา สบายสบายครับ ค่ำมาย้ายเข้าบ้าน <laughs> ทำงานใกล้บ้านสบายแบบนี้ครับ งานบ้านตัวเองครับ ขอบคุณที่ใช้บริการมากครับผม ป่าชุมมากครับ รกจัดครับ เมื่อกี้ Fc บอกโทรมาบอกว่าถึงอำนาจนะครับผม Fc จากร้อยเอ็ดมาดูเจ้ากล้วยหอมครับ ถ้า Fc พร้อมจบนี่ ยากนะครับผม หารถมาทำงานยากครับเพราะว่านัดเขาเขาพรุ่งนี้ครับ ขออภัยในในการภาพสั่นนะครับ สั่งนะครับขากล้อง <laughs> ยังไม่ถึงครับผม ถ่ายทำเผื่อมี Fc ดูครับผม เผื่อจะถูกใจหลายๆท่านครับ ใช้ดีมากครับคันนี้ ไม่งอแงเลยครับผม เดี๋ยวเสร็จนี่ไปเกี่ยวข้าวต่อครับผม ไม่รู้จะเอาทางไหนมั่งครับ ถ้า Fc จบนี่ว่าจะไปจัดสองร้อยครับผม เอามาลงงานโคกหนองนาครับ ได้เงินดีมากครับผม โคกหนองนา เจ้ากล้วยหอมนี่สองวันครึ่งครับผม ทำเสร็จเรียบร้อย คันอื่นผมไม่รู้นะครับว่า กี่วันครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ สองชั่วโมงครับ เพิ่งลงมาจากเขมราชเมื่อวานครับผม ลุยงานใหญ่ต่อเลยครับ เท่าแก่ขับเองครับคันนี้ รถมือเดียวครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกมุมนึงครับผม ว่าจะพาไปชมอีกมุมนึงครับผม ไปไม่ได้นะครับ มดแดงเยอะจัดครับผม พี่พี่ว่า Fc จะหมดกี่เที่ยวครับผม ทีแรกว่าจะเหมาครับผม เจ้าของที่บอกว่าเป็นเที่ยวดีกว่า จะเสร็จแล้วครับผม
ไปทางใด
ขุดสระมาถมสระครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอจบคลิปไปกับเจ้า KOMATSU ซี พี ร้อยรุ่นห้าครับผม เจอกันคลิปหน้าวิ่งดินครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ